ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
โอเค ข้อที่ 55 ในการยิงวัตถุแบบ projectile บนพื้นราบ เปรียบเทียบระหว่างการยิงบนโลกและบนดวงจันทร์ ซึ่งมีค่าความเร่งโน้มถ่วงเป็น1/6 g เขาถามว่าระยะไกลสุดที่ยิงได้บนดวงจันทร์จะเป็นกี่เท่าของบนโลกเนาะ อันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาถามเนาะก็คือ ระยะที่เขามองคือบนพื้นราบใช่ไหมก็คือ SX ใช่ไหมของดวงจันทร์ แล้วก็หารด้วย SX ของโลก จะเป็นเท่าไหร่ถูกปะ โดยเขา บอกสิ่งที่มันแตกต่างกันมาก็แค่1/6 g อันเดียวก็คือโลกก็จะเป็น g มูลก็จะเป็น1/6 g แค่นั้นเลยถูกปะ ข้อนี้เนาะก็คือเราลองมาดู projectile ก่อน ถ้าเป็น projectile ใดๆเนาะที่ ให้ความเร่งมา เอ้ยไม่ใช่สิให้ค่า u มาอ่ะเอาเป็น u แล้วกันแล้วก็มีมุมยิงขึ้นไปเป็นมุมเซตาใช่ไหมมันก็จะเคลื่อนที่แบบนี้แล้วก็ลงกลับมาตรงนี้ถูกปะ อ่ะประมาณนี้ถูกไหมนี่คือ projectile บนพื้นราบ ทีนี้หลักการในการคำนวณของ projectile เนี่ย มันก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกันก็คือ เวลาเราคิดเนี่ย หลักการคิดเนาะ เราก็จะต้องคิดแบบแยกแกนถูกปะ อันดับแรกเลย คิดแยกแกน x y พอเราต้องคิดแยกแกนอ่ะก็มักจะต้องมีการแบบแตกแรง แตกความเร็วอะไรเงี้ยให้มันตรงกับแกน x แกน y ที่เราจะคิดพิจารณาถูกปะ ทีนี้ ขั้นที่2ก็คือเราต้องรู้ด้วยว่า a ในแนวราบเนี่ยมันจะเป็น0ถ้ามันไม่ได้มีแรงต้านอากาศหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ a ในแนวแกน y เนี่ยจะมีค่าเป็น g ก็คือตามแรงโน้มถ่วงของโลก นี่แหละทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ projectile ขึ้น ส่วนข้อ3จุดเชื่อมเนี่ยคือเวลาก็คือณตำแหน่งเดียวกันเนี่ยสมมติเราพลอตตำแหน่งนี้ใช่ไหมณตำแหน่งเนี้ย ถึง sx จะเคลื่อนมาเป็นระยะนี้ sy จะเคลื่อนมาเป็นระยะนี้แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือค่า t มันจะเท่ากัน อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งที่เราจะคิด ส่วนขั้นสุดท้ายก็คือเราจะใช้สูตร ในการคำนวณ ถ้าเป็นแกน x เนี่ยในเมื่อ a มันเป็น0อะ เราก็จะใช้สูตรแค่ s เท่ากับ vt คือ u มันก็เท่ากับ v แหละเพราะว่า a มันเป็น0ส่วนถ้าแกน y เนี่ยโอ้โหเราต้องใช้สูตร5สูตรก็คือ เริ่มจาก v y เท่ากับ uy บวกกับ ayt ซึ่ง ay ก็คือ g อ่ะ v เท่า u บวก at อ่ะ v กำลังสอง เท่ากับ u กำลังสองบวกกับ 2as อันที่3ก็ s เท่ากับ ut บวกกับ1ส่วน2 at กำลังสอง ต่อมา s เท่ากับ vt ลบกับ1ส่วน2 at กำลังสอง อันสุดท้ายก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2t ถ้าคนขี้เกียจเขียนก็มักจะไม่เขียนห้อย y เนาะ อันนี้พี่ก็เขียนให้ดูจะได้ย้ำเตือนว่าสูตรที่เราจะใช้เนี่ยมันก็คือใช้กับแกน y นั่นเอง พวกนี้ก็คือเป็นหลักการคิดทั้งหมดเนาะของ projectile เนาะ ทีนี้มันก็จะแบบมีคิดสูตรบ้างอะไรบ้างซึ่งข้อนี้แบบถ้าใช้สูตรนี้คือง่ายมากอะ เดี๋ยวจะสอนวิธีพิสูจน์สูตรให้เลยละกันเนาะ ถามว่าตัวสูตรที่ใช้ ที่พี่จำเพิ่มมันจะมีอะไรบ้างเนาะพี่มักจะจำเพิ่มอยู่2สูตรก็คือ สูตร sx max กับ sy max อะ sx max เนี่ยจะเป็น u กำลังสอง sin กำลังสองเซตา เอ้ยเดี๋ยวอันนั้นมัน sy max ถ้า sx max มันจะเป็น u กำลังสอง sin 2เซตาส่วน g อีกสูตรก็คือ sy max จะเป็น u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วนด้วย 2g อ่ะซึ่งถามว่าไอ้สูตรพวกนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากการที่เราแบบ แทนค่าลงไปในพวกสูตรธรรมดาเนี่ยแหละ โดยขั้นตอนแรกเนาะสมมติเราจะคิด sx max อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะขั้นแรกเราก็ต้องเริ่มจากการแตกแรง นี่เขาเรียกว่าแตกเวกเตอร์ u เฉยๆ อันนี้จะเป็น u cos theta ใช่ปะ อันนี้จะเป็น u sin theta ถูกปะ เซตานี่เราต้องท่องด้วยนะว่าเป็นเซตาที่แบบทำกับพื้นราบอะนะ ทีนี้ข้อมูลเรารู้อะไรบ้างเนาะ เราก็จะรู้ว่าแกน x เนี่ย อ่ะตัวแปรที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นตามนี้ sx เนี่ยก็เป็นเท่าไหร่ไม่รู้จะหาเนี่ยแหละ ส่วน vx ก็คือ ux นั่นแหละก็คือ u cos theta ถูกปะ ส่วน t นี่ก็แบบยังงงๆอยู่ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ มาดูแกน y บ้าง อันนี้ต้องเขียน5ตัวเนาะ suvat เราจะเห็นว่า ay ก็คือ ค่า g ถูกปะ แต่ว่าถ้าเรากำหนดให้ u มันเป็น ขึ้นมันเป็นบวกอะ ดังนั้น g มันก็จะเป็นลบ ทิศของ a อะ แล้วค่าที่เราจะใช้อ่ะ อันนี้คือคิดไปถึงนะจุดสูงสุดเนาะ เราจะรู้ว่าที่จุดสูงสุดอะ v เป็น0อันนี้เราก็จะหา sy max เหมือนกันก็คือที่จุดสูงสุดเนาะ นี่เขียน tx ty ด้วยดีกว่า เรา จะหา sy max ทีนี้ u เราก็รู้ว่ามันคือ u sin เห็นไหมว่าเราอะรู้3ตัวแปรแล้วถูกปะ เราสามารถหา1ได้ ซึ่ง1นั้นก็คือหา sy แล้วก็จะได้ sy max ตัวนี้ออกมา และถ้าเราหา t t จะสามารถเอาไปเชื่อมกับ tx ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันเลย แน่นอนว่าเราจะใช้สูตรอะไรดี v กำลังสองเท่า u กำลังสองบวก2 as อันนี้เดี๋ยวหา sy ก่อนเนาะ อันนี้ไม่เขียนเลขห้อย เอ้ยไม่เขียนห้อย y นะ ถือว่าเรารู้กันว่าเรากำลังคิดแกน y อยู่ 0 จะเท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองเซตานี่ไงมาแล้ว บวกกับ2 a ก็คือลบ g แล้วก็ sy max ไง นี่เลยได้เลยว่าถ้าย้ายข้างไปก็เป็น sy max เนี่ย จะเป็น u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วน 2g คือคิดสูตรมันก็ไม่ได้ยากปะ แค่เราแบบ จำไปเลยก็อาจจะเร็วกว่าหน่อย อันนี้หาได้แหละ ส่วนค่า t เนี่ยต้องคิดนิดนึง ตรงที่ว่า t นะจุด sy max อะ ตรงนี้คือจุด max นะ มันเหมือนแบบ มันเคลื่อนที่มาเป็นแค่ครึ่งหนึ่งปะ ของการเคลื่อนที่ทั้งหมดอะ แต่ถ้าเราจะต้องคิดอีกครึ่งหนึ่งอะ t ของ x อะก็คือจนวัตถุมันมาอยู่ระยะไกลสุด นะตรงเนี้ย เราจะได้ว่าไง มันก็คือต้องเป็นเวลาเนี่ยต้องเป็น2เท่าของไอ ty ที่เราคิดมาถูกปะ เอาเพราะฉะนั้นเราหา ty แล้วเราจะไปเชื่อมกับ tx ได้โดยที่ว่าไม่ได้จับเท่ากันนะ แต่ว่าต้องจับเป็น2เท่า เพราะว่าอันนี้เราจะหา sx max เหมือนกันถูกปะ ดังนั้นเราก็มาใช้สูตรอะไรดีเนี่ย v เท่า u บวก at ดีกว่า v เป็น0 u เป็น u sin at ก็เป็นลบ g คูณกับ t แน่นอนว่า ty ในที่นี้ก็จะเป็น u sin หารด้วย g แต่เราจะเอาไปเชื่อมได้ก็ต่อเมื่อเราต้องคูณ2ถูกป่ะ เพราะว่าอันเนี้ย t เป็นเท่านี้คือ u sin หารด้วย g แต่ว่าถ้าต้องเคลื่อนไปถึงตรงเนี้ย เนื่องจากเคลื่อนที่ขึ้นมากลับลงไปอะเวลาจะใช้เท่ากันเนาะสำหรับ เรื่องของ projectile อยู่แล้วเนาะดังนั้น tx อะที่เราได้มาจากข้อมูลตรงเนี้ยก็จะ เป็น 2u sin หารด้วย g ซึ่งเราก็จะมาคำนวณในแกน x ต่อไง ก็คือ sx เนี่ยจะเท่ากับ vxt ซึ่ง v เนี่ยมันก็เป็น u cos ส่วน t เนี่ยก็จะเป็น 2u sin หารด้วย g แน่นอนว่าเรารู้สูตรว่า2 sin cos เนี่ยมันก็คือ sin 2เซตา u 2ตัวก็เป็น u กำลัง2 2 sin cos ก็เป็น sin 2เซตาแล้วก็หารด้วย g อันนี้ก็จะเป็น sx max ของเรานั่นเอง พวกนี้ก็จะเป็นที่มาของสูตรเนาะ ที่เราแบบท่องๆกัน จริงๆก็ไม่ได้ยากนะ ใช้แค่วิธีการคิดธรรมดาเนี่ยแหละ โอเคเนาะ ข้อนี้เนี่ยเราจะได้ว่า โอ้โห พอรู้สูตรเราง่ายเลยเนาะ สูตรที่เราใช้ก็คือสูตร sx max เนาะ <coughs> เพราะว่าเรามองระยะพื้นราบแล้วถามว่าไกลสุดที่ยิงได้บนดวงจันทร์จะเป็นกี่เท่าของโลก โดยค่าที่เขาให้มาคงที่เนี่ยก็คือน่าจะเป็น u กับเซตาใช่ไหมเพราะเขาไม่พูดถึงเลย สิ่งที่เปลี่ยนก็จะเป็นค่า g อย่างเดียวเนาะ ดังนั้นพี่ขอมองว่าเนื่องจาก sx เนี่ย u กับเซตาเนี่ยน่าจะ คงเดิมทั้ง โลกและดวงจันทร์ถูกปะ แต่ค่า g เนี่ยเปลี่ยนไปถูกปะก็คือมี g moon กับ g โลกเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะหาก็คือ sx บนเท่าไหร่ดวงจันทร์ใช่ไหม จะเป็นกี่เท่าของบนโลกก็คือ sx moon หาร sx โลก เราก็จะได้ว่า sx เนี่ยมันแปรผันตรงกับ1ส่วน g ถูกปะ ดังนั้นมันแปรผกผันกันอ่ะก็เลยกลายเป็น g โลก หารด้วย g moon ซึ่งเราก็รู้ g โลกก็ g อ่ะ ส่วน g moon โจทย์ให้มาเป็น1ส่วน6 g g ก็ตัด g 6ย้ายขึ้นไปก็จะตอบ6เท่านั่นเอง โอเคนะข้อนี้ เขียนพิสูจน์ให้ดูด้วยเนาะสรุปแล้วเนาะก็คือตอบช้อยที่4ตอบ6เท่า อ่ะก็คือหลักการคิดสำหรับ projectile เนาะก็คือแยกแกนก่อน ส่วนมากจะเริ่มที่การแตกความเร็ว ไปที่แกน x แกน y ทีนี้เราก็รู้ว่าแกน x เนี่ย a เป็น0แกน y เนี่ย a จะเป็น g หรือเป็นลบ g แล้วแต่เรากำหนดเครื่องหมาย ส่วนอันที่3ก็คือเราจะมีเชื่อมกันก็คือเวลา แต่ว่าโจทย์ส่วนใหญ่ที่เราคิดเนี่ยก็คือถ้ามองที่จุดเดียวกันเนี่ยเวลามันเท่ากัน แต่อย่าลืมว่าข้อนี้เราจะคิดเป็นแบบที่จุดสูงสุดใช่ปะคือมันเป็นคนละจุดกันกับ ที่ของแกน x แกน y ที่เราเอามาพิจารณาไง แกน y เราพิจารณาที่จุดสูงสุดก็คือครึ่งหนึ่งของการเคลื่อนที่ทั้งหมด แกน x เวลาก็เลยต้องคูณ2เข้าไปด้วยเนาะ ทีนี้พวกเราก็มาใช้สูตรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยสูตรก็คือ5สูตรหลังเนี่ยแหละที่เราต้องจำได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้พี่ชอบจำว่าอันนี้คือ1สูตรหน้าใช้เมื่อ a เป็น0อันนี้คือ5สูตรหลังใช้เมื่อ a คงที่อะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ มันจะมีบางสูตรที่เราอาจจะจำเพิ่มเติมก็คือสูตรในกรอบนี้เนาะแต่ว่าพี่ก็มาเขียนพิสูจน์ให้หมดแล้วว่าวิธีการคิดเนี่ยมันทำง่ายๆเริ่มจากแตกความเร็วเนาะกำหนด ค่า g เป็นลบเพราะว่าเราเอาเครื่องหมายขึ้นให้เป็นบวกถูกไหม g มันแยกกัน แล้วก็แทนไปในสูตรเริ่มจากการคิดแกน y หา sy ได้หา ty ได้เอาไปเชื่อม t กับแกน x ก็จะหา sx ออกมาได้ ทีนี้ถึงจุดที่เราต้องพิจารณาละก็คือโลกกับดวงจันทร์ต่างกันตรงไหนก็คือต่างกันที่ g และมันแปรผกผันกัน เราเลยเรียกว่าถ้าจะหาระยะดวงจันทร์หารกับระยะของโลกเนี่ยก็คือเป็น g โลกหาร g ดวงจันทร์ก็จะตอบ6ซึ่งตรงกับช้อยที่4นั่นเอง ข้อนี้ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะขอบคุณค่ะ